นี่ค่ะ ยายแมวตำกล้วยบวชชีนะคะ กล้วยบวชชี ยายแมวต้มกล้วยกับน้ำตาลก่อนนะคะ มันจะเหนียวหรอย ตักฟอง มันจะเหนียวแน่นอร่อย ยำปูนไว้ไม่แช่นะคะ รับรองไม่ฝาด เหนียวแน่นอร่อย เหนียวนุ่มหวานมันอร่อยนะจ๊ะ กล้วยหวี เดี๋ยวมาบุ ป้อนให้น้องกินไม่ทันพอดี หลานก็ให้มากันหลาวกันเลย บวชก่อน ตักฟอง ก็สั่งมาว่าอย่าหวาน ได้จัดให้ <laughs> ของยายแมว โอ้ ของยายแมวหวานจริงนะ ไม่ใช่ว่ากล้วยก็หอมพอดีนะ กล้วยน้ำว้า นี่โลงยายแมวใส่ไปแก่ครึ่งเลยแต่ว่า กล้วยบวชชีนะจ๊ะ รอแป๊บหนึ่ง น้ำกะทิมานอนรออยู่แล้ว ครึ่งกิโล ไม่กวนนะคะ เดี๋ยวมันเละตุ้มเป๊ะหมด โอ้ย ยายแมวลืม เดี๋ยวใต้วิดีโอใส่น้ำตีเด้อ ใส่น้ำตาลแดงนะคะ ยายแมวใส่น้ำตาลแดง น้ำตาลขาวหมด กล้วยบวชชีนะจ๊ะ ความหวานไม่ต้องถามถึงนะคะ เอาพอดีพอดีนะคะ เพราะก็สั่งมาแล้วอะ ลดหวานลงสักนิด เสร็จแล้วนะจ๊ะ น้ำตียายแมวก็ไม่ให้เดือดนะคะ ถ้าเดือดมันเป็นแหนกินไม่หรอย เสร็จแล้วนะจ๊ะ กล้วยบวชชี ปิดแก๊สแป๊บนึง กล้วยบวชชีนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า เสียดายกล้วย เดี๋ยวน้องกินไม่ทัน อีตุ่มเนื้อลาว แวบ